วันนี้เราจะไปวัดประยุรวงศาวาสนะครับ ซึ่งตอนนี้เขามีงานใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสี่สิบ ปีกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ถึงวันอาทิตย์นี้ครับ สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามช่อง booplanet นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดประยูรวงเวียนเล็กฝั่งธน หรือว่าวัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร คือจะมาถ่ายรูปทำคลิปเที่ยววัด แต่ว่าตอนนี้ที่วัดเขาจะมีงานใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสี่สิบ ปี กรุงรัตนโกสินทร์นะครับ จัดวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ เมษายนนะครับ คืองานนี้เขาจะจัดหลายจุดเลยนะครับ เที่ยววัดไหว้พระยนต์วังสัมผัสบรรยากาศพิพิธภัณฑ์ยามค่ำก็มีตั้งแต่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครนะครับ โรงละครแห่งชาติ สวนสันติชัยปราการนะครับ หอศิลป์ร่วมสมัยราชดำเนิน แล้วก็อีกหลายๆจุด แต่ฝั่งธนนี่ก็มีที่วัดประยูรเนี่ยแหละครับ ที่จัดเป็น มีของกินของขายมากมายเลยทีเดียวนะครับ นี่ผมมาสักสี่โมงกว่า อากาศร้อนก็เริ่มตั้งกันแล้วนะครับ ก็จะขายถึง สองสาม ทุ่มแล้วนะครับ ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนวันอาทิตย์นี้นะครับ ถ้าใครดูคลิปแล้ว ว่างแล้วมาทันก็เชิญเลยนะครับ ของกินของฝั่งธนเนี่ยนะครับ ชุมชนต่างๆ กุดีจีน กะดีขาว ย่านคลองสานนะครับ ของ ชุมชนวัดต่างๆ หรือว่าชุมชน อิสลาม หรือว่า คริสเตียน หรือว่าจาก สถานศึกษานะครับ สถาบันราชภัฏต่างๆ ที่อยู่ละแวกฝั่งธนเนี่ยก็มาออกร้านขายน่ากินทั้งนั้นนะครับ ก่อนจะไปชมวัดนะผมก็ถือโอกาสกินก่อนเลยนะครับ กำลังหิวนะครับ ก๋วยเตี๋ยวน้ำแดงนะครับ เป็นรอบพรีเมียม ยังไม่เก็บเงิน <laughs> อันนี้หมูสโลงนะครับ ตามรอย กาลเกตนะครับ เรื่องบุพเพสันนิวาส ผมก็จะเล่าประวัติวัดประยูรให้ฟังคร่าวๆนะครับ ถ้าแบบละเอียดเนี่ยก็คงหาอ่านกันได้ทั่วไปนะครับ ข้อมูลสมัยนี้นะครับ วัดประยูรเนี่ยก็สร้างในสมัยรัชกาลที่สามนะครับ คือนอกจากพระองค์ท่านเนี่ยจะสร้างวัดมากมายในกรุงเทพแล้วนะครับ ยังทรงชักชวนเราพระบรมวงศานุวงศ์นะครับ เจ้านายเสนาบดีขุนนางผู้ใหญ่เนี่ยให้สร้างวัด หรือปฏิสังขรณ์วัดขึ้นมานะครับ อย่างวัดประยูรเนี่ยก็เป็นพื้นที่ของตระกูลบุนนาคนะครับ สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาประยุรวงศ์หรือสมเด็จเจ้าพระยาองค์ใหญ่ ดิษฐ์บุนนาค แล้วแถวเนี้ยนะครับใกล้ๆกันเนี่ยข้ามถนนประชาธิปกไป ตรงวงเวียนเล็กฝั่งคลองสานเนี่ยก็จะมีวัดพิชัยญาติการาม ก็สร้างโดยสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาพิชัยญาติหรือว่าทัดบุญนาคนะครับ สมเด็จเจ้าพระยาองค์น้อย พระอุโบสถหน้าบันก็จะเป็นดอกพุดตาลนะครับ แล้วก็จะมีเสาพาลัยเหลี่ยมๆใหญ่ๆนะครับ เหมือนหลายๆวัดในสมัยรัชกาลที่สามนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้า ไปชมในโบสถ์กันนะครับ แต่เป็นช่วงที่พระกำลังจะทำวัดสวดมนต์เย็นพอดีนะครับ ก็ไม่อยากรบกวนพระคุณเจ้าก็ต้องรีบถ่ายรูป พระประธานนี้ก็หล่อในสมัยรัชกาลที่สามนะครับ น่าจะตอนสร้างวัดนะครับ เป็นปางมารวิชัยพระพุทธธรรมวิเชษฐศาสดา ซึ่งในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยพระราชทานนามนะครับ แล้วก็ เขาบอกว่าเป็นการปิดทองด้วย ช่างฝีมือจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็ถือว่าแปลกทีเดียวนะครับ ส่วน ภาพวาดจิตรกรรมฝาผนัง อันนี้ฝั่งสกัดหน้าพระประธานนะครับ พระแม่ธรณีบีบมวยผมเนี่ยก็นึกถึงวัดชมพูเวกเหมือนกันนะครับ โพธิบัลลังก์แล้วก็ มารผจญต่างๆ ด้านข้างเนี่ยทศชาติชาดกเนี่ยน่าจะเขียนเรียงจาก เราเข้าไปจะอยู่ทางซ้ายนะครับ พระเตมีชาดกเนี่ยเรื่องแรก อันนี้ก็พระมหาชนกนะครับ แล้วอีกฝั่งหนึ่งผมถ่ายมาก็น่าจะเป็นพระเวสสันดรนะครับ ก็ ดูแล้วน่าจะเป็นงานเขียนยุค หลังๆไม่นานมานี้นะครับ ส่วนอาคารอีกหลังหนึ่งคู่กันก็เป็นวิหารนะครับ หน้าบันก็ สลักลวดลายดอกไม้สวยงาม ที่วิหารเนี่ยตรงมุมทั้งสี่เนี่ยจะมีเหมือนเป็นเขาเรียกว่าเป็นมณฑป แล้วก็มีพระพุทธรูปข้างในนะครับ ทั้งสี่ด้านก็เป็นยอดปราง พระประธานในวิหารก็คือหลวงพ่อพระพุทธนาค พอเราเข้ามาเนี่ยก็จะมีองค์จำลองนะครับ ให้ปิดทองส่วนทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็น พระโพธิสัตว์กษัตริย์ติคันนะครับ ของแบบมหายาน เราขึ้นไปที่วิหารนะครับ หลวงพ่อพระพุทธนาคเนี่ย เขาบอกว่าอัญเชิญมาจากวัดที่สุโขทัยนะครับ เป็น พระพุทธรูปโบราณคู่กับพระศรีสักยมุนี ที่อยู่ในวิหารวัดสุทัศน์เนี่ยนะครับ ข้างในก็ไม่ได้เขียนจิตรกรรมฝาผนังนะครับ จะให้ดูด้านนอกเนี่ยนะครับ ตรงประตูเนี่ยจะเห็นว่าเขา มีเป็นเหมือนพลาสติกเนี่ยมากันไว้นะครับ ถึงพื้นข้างล่างเลยนะครับ ลวดลายต่างๆ ลายลงรักปิดทอง แล้วก็ประตูด้านในก็จะเป็น Inlay Mother of Pearl หรือว่า ลวดลายประดับมุก เราไปดูจุดอื่นกันบ้างนะครับ อันนี้ด้านนอกนะครับ ซุ้มเสมา ใบคู่นะครับ แล้วก็ซุ้มเนี่ยเป็นแบบยอดเจดีย์ย่อมุมนะครับ ทางด้านนี้ก็จะมี เขาเขียนว่ากุฏิพระฉัตรชัยนะครับ เป็นอาคารสร้างใหม่แต่ว่า ลวดลายเนี่ยปูนปั้นประดับเนี่ยสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ มีทั้งด้านหน้าและเดี๋ยวเดินไปด้านหลังก็เขียนเป็น ภาพพุทธประวัติสวยงามทีเดียวครับ แต่จุดที่เสียดายนะครับที่เข้าไปดูไม่ได้ก็คือพระบรมธาตุเจดีย์นะครับ เจดีย์สูง หกสิบ เมตรนะครับ เป็นทรงระฆัง แล้วก็ฐานสูงข้างบนเป็นระเบียงรอบคล้ายๆกับหลายๆวัดที่สร้างในสมัยรัชกาลที่สี่นะครับ คือเขาได้รับรางวัล Award of Excellence ชนะเลิศนะครับ โครงการประกวดรางวัลเพื่อการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกประจำปี สองห้าห้าหก นะครับ คือไม่รู้ปกติเปิดหรือเปล่านะครับ คือสามารถจะเป็นช่องเข้าไปดูตรงแกนกลางของเจดีย์ได้นะครับ ซึ่งปกติเนี่ยเจดีย์ของไทยเนี่ยตั้งแต่สมัยอยุธยาก็ใช้ระบบนี้นะครับ เจดีย์ตรงกลางก็จะมีแกนสำหรับรับน้ำหนักนะครับ แล้วก็ปกติจะไม่มีฟังก์ชันใช้งานพื้นที่อะไร มาดูที่เขามอกันบ้างนะครับ ที่อยู่หน้าวัดเนี่ย ถ้าใครมาเที่ยวงานตอนเย็นนะครับ ซื้อของกินแล้วก็จะมาหาที่นั่งทานในนี้ก็ได้นะครับ เขามอก็เหมือนอุทยานนะครับ จำลองภูเขานะครับ แล้วก็มีน้ำแน่นอนเรามีเลี้ยงเต่านะครับ แล้วก็ของวัดประยูรเนี่ยมีจุดที่น่าสนใจหลายอย่างนะครับ อย่างพระมณฑปทรงโกธิกหรือว่ากอธิกเนี่ยนะครับ บางคนอาจจะนึกถึงวัดนิเวศธรรมประวัตินะครับ ที่บางปะอินก็คือสร้างสมัยรห้าเช่นกัน เราก็จะเห็นหน้าต่างแบบ pointed arch นะครับ โค้งแหลม แล้วก็ข้างบนเนี่ยเป็น flying buttress ภาษาไทยเรียกอะไร ครีบยันลอยเหรอฮะ โครงที่เขาถ่ายเทน้ำหนักนะครับ ทำให้สถาปัตยกรรมแบบของกอธิกเนี่ยสูงโปร่งนะครับ ไม่หนาแบบของกรีกโรมัน ภายในมณฑปเนี่ยก็ประดิษฐานหลวงพ่อแขกนะครับ ก็คือพระพุทธรูปศิลปะคันธาราช หรือว่าคันธาระ เป็นยุคแรกของพุทธศาสนานะครับ ที่มีการสร้างพระพุทธรูปนะครับ จริงๆแล้วตอนยุคคันธาระเนี่ยก็คนอินเดียก็ยังสร้างไม่เป็นนะครับ ก็อาจจะจ้างพวกช่างตะวันตกนะครับ กรีกโรมันปั้นออกมา แรกๆก็จะเป็นหน้าออกเป็นเทพอพอลโลนะครับ เหมือนฝรั่งหน่อย แล้วก็จะมีความสมจริงนะครับ โชว์พวกริ้วหรือว่ารอยยับของจีวรนะครับ ส่วนใหญ่ศิลปะคันธาระเนี่ยก็จะเป็นนั่งสมาธิเพชรกับยืนนะครับ แต่อันนี้เขาทำเป็นนั่งห้อยพระบาท แล้วก็ฝ่ามือหงายข้างหนึ่งคว่ำข้างหนึ่งก็คือปางปาลิไลนะครับ แต่ว่าไม่เห็นช้างกับลิงเนี่ยไม่รู้ว่าไม่มีแต่แรกหรือว่าอาจจะโดนขโมยไปนะครับ ก็คล้ายๆกับที่วัดหน้าพระเมรุที่อยุธยาเหมือนกันนะครับ หน้าตาก็ไม่ได้ออกฝรั่งนะครับ หลวงพ่อแขกนะครับ เขาทำช่องแสงก็คล้ายๆเป็นกลมๆเหมือน Rose Window นะครับ เหมือนพวกโบสถ์กอธิกทั้งหลาย ภายในเขามอนี่ก็ยังมีสิ่งก่อสร้างแบบตะวันตกอีกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น มณฑป ทรงกอธิก อันเมื่อกี้นะครับแต่เป็นจำลองนะครับอยู่บนยอดภูเขาเนี่ยอาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ ก็เป็นอิทธิพลศิลปะของตะวันตกที่เข้ามาในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับแล้วก็ยังมี ศาลาฝรั่งนะครับหรือว่าศาลา สุวภักดิ์ วิไลวัน ตอนนี้ศาลาฝรั่งก็ใช้เป็นที่นวดไปแล้วนะครับแล้วก็อนุสาวรีย์ปืนสามกระบอกที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยนะครับ ปีสองสามเจ็ดเก้าก็สมัยรัชกาลที่สามนะครับงานฉลองวัด นะครับมีการทำไฟพเนียงด้วยปืนใหญ่นะครับ เกิดระเบิดขึ้นมานะครับทำให้คนบาดเจ็บเสียชีวิตหลายคน ก็เลยสร้างอนุสาวรีย์ปืนสามกระบอกเนี่ยนะครับไว้เป็นที่ระลึก ประวัติตรงนี้ก็มีความสัมพันธ์กับ หมอบัตเลนะครับ แพทย์ชาวอเมริกันนะครับซึ่งเข้ามาเผยแพร่ศาสนาเป็นหมอแล้วก็บันทึกเรื่องราวต่างๆของประเทศไทยนะครับคือหลังจากเกิดระเบิดเนี่ยนะครับเจ้าพญาคลังหรือว่าดิษบุนนาคเนี่ยนะครับให้คนไปตามตัวหมอบัตเลซึ่งอยู่ใกล้ๆนะครับมาช่วยรักษานะครับ มีพระภิกษุรูปหนึ่งนะครับแขน กระดูกแตกนะครับแล้วก็หมอบัตเลเนี่ยทำการผ่าตัดนะครับคือต้องตัดมือออกทั้งที่สมัยนั้นนะยังไม่มียาชานะครับแล้วก็สุดท้ายพระภิกษุรูปนั้นเนี่ยก็รอดนะครับแต่ว่า คนที่ ไม่รักษากับหมอบัตเลเนี่ย รักษากับหมอไทยนะครับปรากฏว่าแผลติดเชื้อแล้วก็ตายไปก็มีนะครับก็เป็นการ ขิงใส่กัน <laughs> ก็ถือว่าเป็นการผ่าตัดครั้งแรกของประเทศไทยนะครับเพราะว่าคนสมัยก่อนนะครับก็ กลัวนะครับมีการตัดมือทิ้งอะไรแบบนี้ก็ไม่กล้ารักษานะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้วัดประยุรวงศาวาสนะครับก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม booplanet นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ